สวัสดีครับ Tinzshop ครับ มาแล้วตัวนี้เป็น Switch ตัวใหม่ที่จอเป็น OLED นะ สีสันคมชัดกว่าเดิม <laughs> ตัวใหม่เป็น OLED แล้วก็จอใหญ่ขึ้น เครื่องศูนย์ Maxsoft นะ รหัสเป็น PXT ตอนนี้ออกมามี 2 สีก็คือ สีนีออนกับสีขาวที่เขาเห็นชัดๆ ก็คือขาตั้งเนี่ยมันวางนอนได้ละ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าไหมในกล่องเนี่ย แกะกล่องมาก็จะเจอ Switch OLED เลยโอ้โหจอใหญ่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 เลย ขอบมันแทบจะไม่มีเลยเนี่ย โอ้โห บางจอมันใหญ่กว่ากันแบบโอ้เยอะเลย ใครซื้อไปก็แนะนำให้ติดฟิล์มเพิ่มไปนะ ฟิล์มกระจกครอบไปเลยก็ได้โดยที่ไม่ต้องไปลอกออกนะอันเนี้ยปู่เขาก็แนะนำว่าอย่าลอกออกนะแอดแปะฟิล์มสีขาวไว้ ตัวสีขาวเนี่ยแปะฟิล์มกระจกให้แล้วนี่ด้านหลังเป็นด้านๆแฮะขาตั้งใหม่ เอ้ยง้างออกมาแทบจะนอนเลย โอ้โหเจ๋งว่ะเออดีกว่าเดิมเยอะเลยของเดิมขาแบบดูง่อยมาก <laughs> ก็ layout ทุกอย่างเหมือนเดิมนะ power เสียงช่องใส่ตลับเกมก็อยู่ข้างบนเหมือนเดิมมาใส่เกมเข้าไปได้เหมือนเดิม ใช้ Joy-Con ตัวเดิมได้ด้วยไหน ลองดูที่ว่ามีไฟไหม คมกริบเลยใหญ่จริงใหญ่จริง เนี่ย Joy-Con ของเดิมก็เสียบได้พอดีโอ้ยแต่โอ้โหมันใหญ่ใบโอ้โหใหญ่มาก โอ้ใหญ่ใหญ่สุดๆสุดขอบเลยดูดิจอตัวเดิมดูเล็กไปเลย พอ OLED เนี่ยจอมันเป็น 7 นิ้วแล้วมันดูใหญ่ใหญ่มากๆ จอมันคมกริบ สีมันแป๋นมากๆอ่ะโอ้โห เออสีดีมากๆ โอ้โห แดงมันแดงแบบแดงแดงแป๊ดแดงแบบโอ้โห แดงแดงดูดิ แดงคนละแดง เพราะว่าด้วยหลอดภาพของ OLED แล้วเนี่ย มันคมกว่าอยู่แล้ว มันก็เลยได้เปรียบเรื่องความคมชัด ในขณะที่หน้าจอความละเอียดเท่ากันนะ 720p เท่ากันทั้งสองอันเลยนะ แต่ว่าอันเนี้ยดูคมกว่า ใครที่ใช้จอ OLED ก็แนะนำให้ตั้งค่าเป็น Auto Brightness ไว้ เพราะว่ามันกันจอ burn ได้ระดับหนึ่งนะSystem 1203 โอเค ลองใส่เกมดู ตอนนี้มีอะไรอยู่ตรงนี้ก็หยิบใส่ไปก่อน มันก็คมแบบว่าฟอนต์เฟินอ่านง่ายอ่ะ คมคมจริงๆ ขาตั้งก็โอเค ขาตั้งมันปรับได้เยอะเยอะ แล้วก็แข็งแรงกว่าเดิมเยอะเลย มันไม่แบบงอดแงดเหมือนของเดิม ของเดิมกลัวหักตลอดเวลา ปรับองศาได้เนี่ย สีดี จอดีเลย ดูความคม มันคมกว่าแหละ ฟอนต์เฟินอะไรอ่านง่ายกว่าแหละ เรามาดูในกล่องกันดีกว่าว่า Switch OLED เนี่ยมีอะไรมาบ้าง Joy-Con สีขาว ขาวมันขาวแบบขาวนวลๆน่ะ ขาวแบบไม่ได้ขาวจั๊วออกเทาๆนิดนึงอ่ะ นิดนึงอ่ะ เอา Joy-Con เดิมมาเล่นก็ได้ เพราะว่าแอดก็ลองเสียบแล้วก็เท่ากันเลย ไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้อัปเกรดอะไรเลย Joy-Con เหมือนเดิมนะ ชั้นที่2มันออกแบบกล่องดีนะ เล็กๆ ใส่ได้ทุกอย่างทำไมไม่ทำแต่แรกวะ <laughs> สาย HDMI 1 เส้น อะแดปเตอร์เป็น 2 ขาบ้านเรา หัวแบนเสียบตรงได้เลย ไฟก็เท่าเดิมนั่นแหละ Max คือ 15 โวลต์ 2.6 แอมป์ 39 วัตต์กิฟก็เอา Joy-Con มาเสียบ คือเล่นได้ dock ใหม่มีแลนมาให้ด้วย อุ้ย dock สวย dock เป็นพลาสติกด้าน สวยกว่าเดิมเยอะเลยอันนี้ของเก่า เทียบกันดูไซส์เท่ากันเลย ตัว OLED ขอบข้างบนจะมนๆหน่อยออกแบบมาใหม่ ด้านข้างก็เหมือนกันนะ แต่ด้านหลังอ่ะ ด้านหลังต่างกันนิดหน่อย นี่ไง dock อันเก่าอ้าวมาอย่างนี้ได้เลยของ OLED อ้าว มันถอดได้เลยเพราะว่าไม่ได้มีเขี้ยวอะไรล็อกอะไรเท่าไหร่ แค่เอาไว้เกาะ แล้วก็ปิดลงไปแค่นั้น AC adapter ตรงนี้ HDMI เอาภาพขึ้นทีวี แล้วก็รุ่นใหม่จะมีช่องแลนมาให้ นอกนั้นเหมือนกันหมด USB ด้านข้าง dock มี 2 รูเหมือนเดิม ใช้ได้เหมือนเดิมสำหรับคนที่ยังคิดไม่ตกว่าจะซื้ออะไรดี ถ้าถามแอดตอนนี้ ถ้าไม่ได้เป็นคนที่เน้น handheld ต่อทีวีบ้านก็กล่องแดงอ่ะตอนนี้ยังคุ้มอยู่ ส่วนคนที่คิดว่า เอ้ย ฉันเน้นพกเล่นก็ได้เลยถ้าสู้ไหวตอนนี้เพราะราคาช่วงแรกๆออกมาก็นะ อย่างที่เห็นกันทุกคนก็หน้ามืดๆกันอยู่ แอดก็หน้ามืดเหมือนกันเนี่ย อะไรวะเนี่ย <laughs> คือคงต้องรอตลาดแหละนะ ออกมาใหม่ก็ประมาณนี้ แต่ว่าก็อย่างที่ว่าแหละว่าราคาศูนย์ เครื่องนี้เครื่องศูนย์ Maxsoft Asia นะ มันก็ยังขนาดนี้นะ แต่ถ้าเป็นแอดตอนนี้กล่องแดงยังน่าเล่นอยู่เพราะทุกอย่าง 2 ตัวนี้มันเหมือนกันหมดเลย สเปคเหมือนกันต่างกันที่หน้าจออย่างเดียว ที่เห็นชัดคือหน้าจอของ OLED สีสันมันชัดกว่า และจอมันใหญ่กว่า กลายเป็นว่าพอมาเทียบกันอย่างนี้ขอบของเดิมมันดูหนาหนาจริง ๆ มันน่าทำตัวนี้มาแต่แรกเนาะ <laughs> กักจังอะปู่ชอบกักอะก็ใครไหวไปก่อนเลย ถามว่าดีไหม ดี ถามว่าราคาแรงไหม แรง <laughs> ก็อันนี้แล้วแต่ชอบเลยจ้ะ สนใจก็ซื้อได้เลยจาก Tinzshop จ้า มี2สีให้เลือกลองดูนะ